สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะ ครูนายนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิตไป นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าสิ่งมีชีวิต มีอะไรบ้าง มีลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ ต้องกินอาหารนะคะ มีการขับถ่ายนะคะ สืบพันธุ์ได้นะคะ ก็คือออกลูกออกหลานได้นะคะ แล้วก็เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เราพูดถึงเรื่องลักษณะของสิ่งมีชีวิตบางชนิดไปก็คือแมวนะคะกับต้นไม้ว่ามีลักษณะเหมือนกันไหมนะคะ เราสามารถอธิบายลักษณะของสิ่งต่างๆที่เราเห็นได้หรือไม่นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียน ดู ภาพนะคะต่างๆที่ครูเอานำมาให้นะคะ ภาพแรกที่อยู่หน้าจอเลย ตัวอะไรคะนักเรียน กิ้งก่านะคะ นอนสบายเลย ต่อไปใครเอ่ยคะ แม่ไก่นะคะ ไก่ ต่อไป เก้าอี้ค่ะ เก้าอี้นะคะ นักเรียนสังเกตไปด้วยนะคะ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ครูนำมาให้ดูมีลักษณะอย่างไรบ้าง อะไรคะ ต้นดาวเรืองนะคะ ต้นดาวเรือง ต่อไป ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำ อะไรเอ่ย ขนมเค้กนะคะ รู้จักไหมเอ่ย ขนมเค้ก ต่อไป อะไรคะ มะละกอนะคะ สิ่งต่างๆที่ครูนำมาให้ดู นักเรียนรู้จักทั้งหมดไหมคะ มีอะไรบ้างที่นักเรียนไม่รู้จัก นะคะ ทีนี้ จาก ภาพสิ่งต่างๆนะคะ ครูนะคะจะจำแนกหรือว่าจัดกลุ่ม นะคะ ออกเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่1ด้านซ้ายมือมีอะไรบ้าง นะคะ มีกิ้งก่านะคะ นอนสบายอยู่ มีอะไรอีกดาวเรือง มีแม่ไก่ มีต้นมะละกอ ส่วนกลุ่มที่2มี เก้าอี้ มี ชั้นวางของ เอาเมื่อกี้ไม่ได้ดูชั้นวางของนะคะ มีขนมเค้กนะคะ แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งตะกี้ที่ครูยังไม่ได้เอามาใส่ จำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ นักเรียนลองเลื่อนกลับวิดีโอไปดูนะคะ เลื่อนดู อะไรเอ่ย ใครจำได้ ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำยังไม่ได้มา ให้อยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่ม1หรือกลุ่ม2 ขวดน้ำอยู่กลุ่มที่2ใช่ไหมคะ ทีนี้ จากกลุ่มที่ครูแบ่งนะคะ หรือที่ครูจำแนกออกเป็น2กลุ่มนี้ นะคะ ถ้าจะเพิ่มอีก1อย่างนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ถ้าจะเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือเจ้าตัวนี้ ควรจะอยู่กลุ่มไหนเอ่ย จะให้อยู่กลุ่มที่1หรือกลุ่มที่2ดีคะ เป็นกลุ่มที่1นะคะ ให้เจ้าตัวนี้อยู่กลุ่มที่1ต่อไป จำได้ไหมคะที่ให้ครูดูครั้งที่แล้ว นะคะ ถ้าจะเอาต้นไม้ต้นนี้นะคะ เข้าไปจัดกลุ่มด้วย ควรจะให้อยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มที่1เหมือนกันใช่ไหม นะคะ ต่อไปครูมีอีกหนึ่งอย่าง อะไรเอ่ย นักเรียนรู้จักไหม แว่นขยาย ถ้าจะเอาแว่นขยายไปเพิ่ม ควรจะให้ไปอยู่กลุ่มไหนคะ กลุ่มหนึ่งได้ไหม อยู่กลุ่มที่2นะคะ ทำไมนักเรียนถึงสามารถ นำสิ่งต่างๆเข้ากลุ่มที่ครูจัดไว้ได้นะคะ เพราะนักเรียนเริ่มรู้แล้วว่าครูใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่งเป็น2กลุ่มนี้ นะคะ ครูใช้เกณฑ์อะไร ครูใช้เกณฑ์สิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มาเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง ต่อไปนะคะ ครูมีเรื่องให้นักเรียนอ่าน นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ เรื่องการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิต นะคะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆรู้จักค้างคาวไหม ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ลำตัวมีขนปกคลุมร่างกาย บินได้คล้ายนก นะคะ แต่ไม่ได้จัดให้อยู่กลุ่มเดียวกับนก อยากรู้ไหมว่าทำไมค้างคาวจึงไม่จัดอยู่ในกลุ่มนก ค้างคาวจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสัตว์ชนิดใดบ้าง นะคะ และนักวิทยาศาสตร์ มีวิธีการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตอย่างไร นะคะ ใครอ่านไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอไว้แล้วก็ ค่อยๆอ่านไปได้นะคะ ต่อไป นักวิทยาศาสตร์จำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มต่างๆ โดยเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะคะ โดยพิจารณาที่เช่นลักษณะภายนอก การดำรงชีวิต แหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ด้วยการสังเกตและการใช้เครื่องมือต่างๆ จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาใช้ในการจำแนกประเภทของสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยจัดสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะสำคัญบางประการนะคะ เหมือนกันอยู่กลุ่มเดียวกัน เราเรียกสิ่งที่ใช้ในการพิจารณาจัดกลุ่มว่าเกณฑ์การจำแนกนะคะ มีเป็นคำสำคัญด้วยนะคะ เกณฑ์การจำแนก มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะคะ classification criteria นะคะ classification criteria นะคะ ใครอ่านไม่ทันหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ ต่อไปลองสังเกตสิ่งมีชีวิตรอบตัวนะคะ ถ้าจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มจะจัดได้กี่กลุ่มอะไรบ้าง และมีอะไรนะคะเป็นเกณฑ์ในการจำแนกนะคะหลังจากนี้นักเรียนสังเกตนะคะ รูปสัตว์2ตัวนะคะที่อยู่ใต้ข้อความตัวแรกคือนกนางนวลอีกตัวหนึ่งคือค้างคาวแม่ไก่นะคะ ทีนี้จากการอ่านนะคะเรื่องนี้นะคะ ก็มีคำถามท้ายอ่านท้ายเรื่องด้วยนะคะคำถามท้ายเรื่องเป็นใบงานนะคะ ใบงานการจำแนกสิ่งมีชีวิตรอบตัว นักเรียนอ่านเห็นไหมคะนะคะ จากรูปค้างคาวแม่ไก่มีลักษณะอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถสังเกตได้ไหมตะกี้นะคะ สามารถกลับวิดีโอไปดูได้นะคะ ลักษณะค้างคาวแม่ไก่มีหัว มีหน้ายาวเหมือนสุนัข หูเป็นแผ่น ปีกมีผังผืดนะคะ มีขาสองข้างนะคะ ต่อไปข้อ 2 นกนางนวลนะคะ มีลักษณะอย่างไร ลำตัวมีปีกนะคะ หางมีขนเป็นแผง มีจะงอยปากที่แหลมคมนะคะ มีขาสองข้าง ต่อไปค้างคาวแม่ไก่และนกนางนวลนะคะจัดเป็นสิ่งมีชีวิต ในกลุ่มเดียวกันหรือไม่ นะคะ ครูอ่านมาอีกครั้งหนึ่งค้างคาวนะคะ ค้างคาวแม่ไก่จัดเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มเดียวกับนกนางนวลหรือไม่ นะคะจากการอ่านตะกี้เขาบอกว่า ไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ต่อไปคำถามต่อไป นักวิทยาศาสตร์นะคะมีวิธีการอย่างไรในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์ก็จะเริ่มด้วยการรวบรวมลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต นะคะและกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อใช้ในการจำแนก สัตว์ ที่มีลักษณะ ที่กำหนดขึ้นมา แล้วมีเหมือนกันนะคะก็จะจัดให้ไปอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ลักษณะไหนที่แตกต่างกันไปออกไปนะคะก็จะจัดให้ไปอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง ต่อไปคำถามข้อต่อไปเกณฑ์การจำแนกนะคะคืออะไรมีความสำคัญอย่างไร เกณฑ์การจำแนกก็คือ สิ่งที่ใช้พิจารณาสิ่งต่างๆนะคะออกเป็นกลุ่มๆนะคะ ถ้าไม่มีเกณฑ์การจำแนกก็จะ จัดกลุ่มไม่ได้ เหมือนกลุ่มที่ครูจัดตะกี้กลับไปดูอีกที ที่ครูจัดตะกี้นะคะ ฝั่งหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะทั้งพืชทั้งสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วอีกกลุ่มหนึ่งนะคะเป็นสิ่งของหมดเลยนะคะจัดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต นะคะ นี่คือการจัดกลุ่มนะคะ นักวิทยาศาสตร์ต้องสร้างเกณฑ์ขึ้นมาก่อนนะคะเราเองก็สามารถจัดกลุ่มสิ่งต่างๆได้นะคะ เมื่อเรามีข้อกำหนดขึ้นมาเอาสิ่งที่เหมือนกันนะคะเขามีลักษณะเหมือนกันก็ให้มาอยู่ด้วยกัน นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะปลอดภัยนะคะจากโควิดนะคะ ไม่ออกไปที่ชุมชนนะคะถ้าต้องออกไปที่ชุมชนแออัดนะคะมีคนมากๆนะคะหรือว่าต้องใกล้ชิดกับคนมากๆเราต้องสวมแมสนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้นะคะขอจบเพียงแค่นี้บ๊ายบาย